กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับคุยข่าวยามเย็นทางช่องแปดนะครับมีรายงานเข้ามาล่าสุดนะฮะผลการหารือระหว่างกกตกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทีมของรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับการจะเลื่อนไม่เลื่อนวันเลือกตั้งนะฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณพงเทพเทพกาญจนาอันนี้เป็นตัวแทนของรัฐบาลนะครับออกมาแถลงร่วมกับกกตถึงผลการหารือนะฮะบอกว่าไม่เลื่อนการเลือกตั้งเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเป็นวันที่สองกุมภาพันธ์อยู่นะครับ
อืม
ใครที่มีสิทธิ์ก็ควรจะต้อง
อืม
อืม
ไปใช้สิทธิ์กันหรือยังไงก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ อืม
อ่าเนี่ยฮะวันที่สองกุมภาพันธ์ยังคงเป็นวันเลือกตั้งกันอยู่แล้วก็รัฐบาลบอกว่าจะสนับสนุนการเลือกตั้งกับทางกกตอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวคงจะมีการแถลงออกมาชัดเจนทั้งในฝั่งของรัฐบาลและกกตอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ตัวแทนที่ออกมาแถลงหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนะครับไปดูเหตุการณ์ทางภาคใต้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับเกิดเหตุระเบิดบริเวณประตูทางเข้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยหวังสังหารเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครูขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียนนะครับโดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดจังหวัดนราธิวาสพร้อมกำลังตำรวจทหารไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยเป็นบริเวณท่อระบายน้ำใกล้กับประตูทางเข้าของโรงเรียนบ้านกะวะหมู่ที่สองตำบลกะวะอำเภอสุไหงปาดีพบท่อระบายน้ำที่ฝังไว้นะบริเวณใต้ทางเข้าประตูโรงเรียนมีร่องรอยเสียหายจากแรงระเบิดเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่กลุ่มแนวร่วมเนี่ยนำไปประกอบแล้วก็เอาใส่ไว้นะฮะในถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมก่อนจะจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารก็มีเศษของชิ้นส่วนระเบิดตกกระจัดกระจายอยู่รอบเลย
อืม
ค่ะ
นะฮะทีนี้เขาก็ไปไปสอบสวนจ่าสิบเอกอุดมนุ่มเศษท่านเป็นหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยครูที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในบริเวณที่เกิดเหตุก็บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยขณะที่ตนเองแล้วก็ลูกน้องกำลังทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูแล้วก็นักเรียนตอนนั้นกำลังยืนเคารพธงชาติกันเลยฮะอยู่บริเวณสนามหน้าโรงเรียนนี่แหละ
ค่ะ
อืม
มีกลุ่มคนไม่ทราบจำนวนเนี่ยใช้วิทยุสื่อสารจุดชนวนระเบิดที่เอาไปวางไว้ในท่อระบายน้ำข้างประตูทางเข้าของโรงเรียนเสียงระเบิดเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวแต่โชคดีฮะ
ค่ะ
คือไม่มีใครบาดเจ็บเพราะว่าเป็นช่วงของการเคารพธงชาติ
อืม
ก็ไม่มีคนเดินเข้าเดินออกตรงบริเวณประตูทางเข้าแล้ว
ค่ะ
อันนี้โชคดีมากๆนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีดักลอบสังหารเจ้าหน้าที่แต่ว่าอาจจะไปกดถูกสัญญาณอ่ะมันจุดชนวนระเบิดขึ้นมาก่อนหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ก็โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะงานนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าที่บ้านบือเจาะนะตำบลสาวอำเภอรือเสาะมีเจ้าหน้าที่ชุดสลาตันกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษได้บุกไปควบคุมตัวนายยูโซะสแดเป็นสมาชิก อาร์ เค เค ระดับปฏิบัติการตามหมายจับพรกและกำลังกบดานอยู่บ้านพักของภรรยา คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปควบคุมตัวนายยูโซะไปสอบสวนเบื้องต้นนะฮะก่อนที่จะมีการส่งตัวเข้าสู่กระบวนการซักถามที่กรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด อำเภอรามันจังหวัดยะลาต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คืบหน้าล่าสุดจากภาคใต้นะครับ
อืม
ค่ะ มาตามที่เรื่องราวของคดีแก๊งฆ่าแล้วก็ปล้นทรัพย์ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยตำรวจภูธรสมุทรสาครก็จับแก๊งนี้ได้แล้วนะคะ พร้อมกับของกลางเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็แก๊งนี้เนี่ยเขาก็สารภาพออกมาว่าได้มีการตระเวนออกปล้นชิงทรัพย์ เพื่อที่จะนำเงินไปเที่ยวเตร่คุณผู้ชมนะคะ
โอ้นี่นี่นี่อาวุธเขาก็
เนี่ยมาดูมาดูภาพวงจรปิดอันนี้ก่อน
เออเออเออ
นี่อันนี้เป็นภาพที่แก๊งนี้นี่นะคะ ขณะบุกเข้าไปปล้นร้านขายของชำแห่งหนึ่งบนถนนสากรตำบลโคกขามอำเภอเมืองที่สมุทรสาคร
ฮะ
ก็ทำการกันแบบนี้เลย
โอ้โฮ
ก็นี่แหละค่ะไปปล้นดังกล่าวเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องเงินสด สามพัน บาท บัตรเติมเงินโทรศัพท์แล้วก็บุหรี่อีกสี่หีบก่อนที่จะขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปแหมจริงๆมูลค่าของของที่ได้ไปนี่นะคะมัน
ฮะ
มันน้อยเหลือเกินนะพูดถึงอะต้องมาทำกันขนาดนี้นะคะ ซึ่งทางตำรวจภูธรโคกขามก็ได้ประสานกับทางกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อืม
มีการสืบสวนประสานงานกันจนสามารถรู้ตัวผู้ก่อเหตุ ทราบชื่อนั่นก็คือนายสราวุธชาติชัย นายมนตรีพรหมพิมล แล้วก็นายสันติชาติชัย ไปตามจับกันได้ที่ห้องเช่าไม่มีชื่อที่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามก็งานนี้ก็เลยได้ของกลางจำนวนมากมายภายในห้องพักด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็เลยขยายผลจนทราบว่าทั้งสองนั้นเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ ยิงนายสิทธิพงษ์แซ่เตียวเสียชีวิตในตำบลพันท้ายนรสิงห์ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร นายสราวุธก็ให้การอย่างนี้บอกว่ามีการร่วมกับนายมนตรีแล้วก็นายสันติเนี่ยฆ่านายสิทธิพงษ์แล้วก็ปล้นทรัพย์ สาเหตุนั้นมาจากผู้ตายนั้นมีปากเสียงกับพวกของตนแล้วก็
ครับ
อืม
มีการด่าทอมารดาการจึงบันดาลโทสะ
อืม
จากนั้นหลบหนีการจับกุมมาพักอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งก็เลยได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราชบุรีสมุทรสงคราม
ฮะ
แล้วก็สมุทรสาครทำมาแล้วหลายครั้ง จะมีการลักรถจักรยานยนต์มา แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีเพื่อใช้ในการก่อเหตุ โดยเงินที่ได้นั้นแหมคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เอาไปเที่ยวเตร่
โอ
จะต้อง
้
อืม
ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็มีการฆ่าคนเสียชีวิตด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ตำรวจภูธรที่จังหวัดสมุทรสาครก็เลยจับกุมได้ทั้งแก๊งเลยนะคะ
นะฮะ อุกอาจมาก
อืม อาวุธนี่ โอ้โฮ
ครบมือเลยนะคะ
คือแค่ปืนฉีดน้ำเราก็ดูไม่ออกแล้วถูกไหมเออ
เออเออเออ
ก็กลัวกันแล้วนะ นี่อาวุธแบบเป็นจริงเป็นจังมากเลย
ค่ะ
อืม
นะ อ่ะ เหตุปล้นทรัพย์ไปแล้วนะคะ ไปดูนี่ดีกว่าเหตุปล้นไก่
ค่ะ
วิธี
ปล้นไก่เลยเหรอ
ไก่ชนด้วยนะแต่เขาก็ไม่รู้หรอกเป็นไก่ชนจะเอาไก่ไปกินคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยแหละค่ะ
เออเออ อืม
อยากกินไก่มาก ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อไก่ดี ก็เลยกระโดดจากสะพานบางปะกงเนี่ย คือมันเป็นทางด่วนนะคะบูรพาวิถี
ฮะ
สูงถึงแบบเทียบกับ แปด ชั้นนะตึกอะ
โอ้โห
แล้วก็โดดลงมาลงแม่น้ำบางปะกงเลยจ้ะ ว่าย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  แล้วก็ไปขโมยไก่ของบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเป็นไก่ชนของนายสัญลักษณ์ศรีวงศานะคะ
เออ
เลี้ยงไว้อยู่ใต้สะพานแม่น้ำบางปะกงหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงเนี่ยแหละ คือเขาบอกว่าเขาหิวมาก อยากจะกินไก่มากเลยอ่ะ ก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไง กระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายไปขโมยอย่างที่ว่ากันนี้ แล้วพอได้ไก่แล้วก็ไปแอบอยู่ห้องของห้องเช่าของคนอื่น พอดีว่าตำรวจกับเจ้าของไก่ชนเนี่ยตามเจอ ปรากฏว่าไก่ที่เห็นเนี่ยคอหักตายไปแล้ว
โอ้
ไอ้สาเหตุของการหักคอไก่เนี่ยไม่ใช่อะไร ไก่มันร้องเสียงดัง
อ๋อ
กลัวคนจะได้ยินหักคอซะเลยนะ พอหักเสร็จเผอิญว่าคนก็ยังตามจับเจอได้นะคะ ก็สารภาพทั้งหมดว่าอยากกินไก่มาก แต่ข้อสงสัยอยู่ตรงนี้
อะไร
คือเขาบอกว่าแรงงานต่างด้าวคนนี้เคยมาที่นี่แล้วนะ บ้านหลังที่เลี้ยงไก่ชน บ้านของคุณสัญลักษณ์เนี่ย
เออ
คือเข้าไปลวนลามภรรยาของคุณสัญลักษณ์
โอ้
แต่ปรากฏว่าคุณสัญลักษณ์เห็นซะก่อน เจ้าตัวก็เลยหลบหนีไป
เออ
นี่กลับมาหนสองไม่ลวนลามภรรยาแล้วนะ
ค่ะ
เออ
ไม่ลวนลามเมียนะเออไปลวนลามไก่แทน
เออ นั่นไง
คือหิวขนาดนั้นมาบอกเจ้มา
ค่ะ
ก็แค่ไก่ปะ
โอ้นี่ถ้าเป็นสนามไก่ชนนะไก่ตัวนี้นะถ้าเป็นระดับพ่อพันธุ์เป็นระดับแชมป์เนี่ยโอ้สนนราคาเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณ
<laughs> เออ ก็นั่นนะสิ เป็นแสนนะ บางตัวนะ
เออ
ค่ะ
นี่
เออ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 
อานะคะแต่ว่าความพยายามในการที่อยากจะกินไก่นั้นต้องยกให้เขานะ
เออ
โอ้โฮ เขากระโดดสูงนะน่ะ
จากทางด่วนนะ
ลงน้ำอะ
เสี่ยงชีวิตเลย
ต้องว่ายน้ำอีกนะ มันเสี่ยงชีวิตมากเลยนะคะเพื่อไก่ตัวนี้
ดีไม่ลากไก่ลงน้ำมากินที่น้ำ
ค่ะ
นั่นไงนั่นไง
นะ อืม
เอาล่ะ จากข่าวเรื่องไก่ ๆ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ายังมีประเด็นอื่น
ครับ
ๆ นะคะ รอคุณผู้ชมอยู่ในคุยข่าวยามเย็นช่วงหน้าค่ะ
ครับ